มาดูอากาศของวันนี้กันนะครับ เมื่อวานเป็นไงกันบ้างครับ ก็ ฝนก็ตกนะครับ บางที่นะครับ ตกแบบไม่เยอะมากนะครับ บางที่ก็หนัก <laughs> มันก็ปะปายนะครับ ก็คือมันเป็นระลอกของมันนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่นครนี่ก็ ถ้าที่ดูนะครับ ก็คือครึ้มๆก็มีตกนะครับ มาดูนะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ ตามที่ดูเมื่อวานเนี่ยก็คือว่า มันบอกว่าฝนจะตกน้อยลงใช่ไหมนะครับ ที่ดูไว้เมื่อวานนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสภาพจะเป็นยังไงนะครับ สภาพจริงๆนะครับ ตอนนี้คือภาพของตอน 6:30 นนะครับ ตอนนี้มัน 6:50 นะ ก็สังเกตก็จะมีเมฆอยู่บ้างนะครับ ก็ คือมันไม่ได้แบบแดดจัดๆนะครับ มีเมฆมาบังอยู่นะครับ เป็นหมอกเป็นหมอกอยู่เห็นไหมฮะนี่คือนครศรีธรรมราชครับ ส่วนทางด้านล่างนะครับ <coughs> นี่คือตอน 6:30 นะฮะ ก็จะมีเมฆอยู่ปนๆอยู่เหมือนกันนะครับ บางที่นะครับนี่นะฮะ ก็จะมีฝนตกบางที่นะครับ เป็นหย่อมเป็นหย่อม ครับ พัทลุงสงขลา นะฮะ ก็จะทรงๆนี้นะครับ วันนี้น่าจะแบบทรงๆนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีแบบทยอยมาบ้างนิดๆหน่อยๆนี่นะครับ พวกฝนนะครับ ดูก็ใช้ได้นะ เนี่ยที่อยู่ใน อ่าวไทยนะครับ ที่ก็ตัวนี้ก็เมื่อวานก็คือเป็น มันมาจากทางฝั่งนี้นะครับ พวกเมฆพวกนี้มาจากทางด้านบนๆนี่ครับลงมา แต่ที่ว่าฝนน่าจะมาแบบเยอะๆเนี่ยก็คือตัวที่มาจากด้านล่างนี่นะครับ นี่ฮะเจ้าลูกเนี่ยนี่ครับ ชุดเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยก็คือ มันบอกว่ามันจะ ตัวเว็บ ทั้งสองเว็บนะครับ ก็คือบอกตรงกันว่าไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยครับ มันจะขึ้นมา ตรงนี้นะครับ จะขึ้นมาผ่านตัวมาเลเซียตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นแถวภาคใต้ตอนล่างบ้านเรานะครับ ก็แต่นี่ก็จะโดนกันเยอะ นะครับ ประมาณกลางเดือนนะครับ แต่วันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงก็คือเท่าที่ดูตอนนี้ก็คือ มันมีเมฆบางๆจางๆนะครับ แบบแดดมีไม่จัด นะครับ เพราะว่ามี เมฆอะไรมาบังๆให้นะครับ ก็เช้านี้ก็จะมีความ เปียกๆเอือดๆอยู่หน่อยๆใช่ไหมนะครับ หลังจากเมื่อวานฝนก็ตกลงมาให้นะครับ บางที่นะครับบ้านผมก็ตกนะครับ แต่ตกแบบไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่เมื่อวานเท่าที่ดูเมื่อวานก็คือชอบอวดหัวไซเนี่ยก็จะแถวนี้นะครับ ทุ่งสงอะไรแถวนี้ใช่ไหมน่าจะโดนกันเยอะนะครับ ส่วนภาคใต้ตอนล่างก็น่าจะเจอหนักอยู่แล้วครับตามที่ว่าได้ดูไปนะก็คือมันจะโดนแบบยาวๆนะครับ คราวนี้มาดูที่คาดคะเนวันนี้กันนะครับ อันนี้คือเว็บ Windy นะครับ Windy บอกว่าไงบ้างนะครับ วันนี้อากาศจะเป็นยังไงวันนี้มีการเลือกตั้งอะไรนะ สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ที่ทุ่งสงด้วยนะครับเดี๋ยวจะดูไว้ด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับณปัจจุบันดูแล้วเนี่ยน่าจะไม่ค่อยมีฝนอะไรนะครับแต่ว่า มีในอ่าวไทยอะไรนี้นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับอันนี้คือดูที่บ้านผมนะ บ้านผมจะอยู่กึ่งกลางระหว่าง แค่กลางๆค่อนข้างมาทางกระบี่นะครับตรงนี้ นะครับแต่ติดนครศรีธรรมราชนะครับตรงนี้ อันนี้คือภาพตอน 11 โมงครับ 11 โมงนี้ผมต้องไปเลือก ที่ทุ่งสงเลยนะฮะ <laughs> ถ้าเรารู้ล่วงหน้าได้ก็จะดีนะครับ พอดูอย่างนี้ก็ไม่น่าจะมีฝนนะครับ 11 โมงนะครับ แต่แถวนี้นะครับก็น่าจะแบบบางๆชะอวด นะเนี่ย อ๋อทุ่งสงอยู่ตรงนี้นะลืมไปทุ่งสงอยู่ตรงเนี้ยมีบางๆนะทุ่งสงนะครับมีบางๆนะฮะ ประมาณสักบ่าย หนึ่งบ่ายสองเนี่ยมีนิดหน่อยนะครับ อาจจะตกนิดๆหรือว่าถึงขั้นไม่ตกเลยนะ ครับดูจากนี้นะครับ ส่วนที่ บ้านผมเนี่ยก็ดูแล้วไม่แทบจะไม่มีฝนเลยนะครับ ทุ่งสงก็ถ้าโดนก็โดนบางๆนะฮะคือถึงขั้นกับว่าแบบอาจจะไม่ตกเลยก็ได้นะครับ แสดงว่าวันนี้อากาศก็น่าจะโอเคนะครับช่วงนี้ นะครับก็คือ ไม่หนักเท่าเมื่อวานนะครับฝนไม่ตกเท่าเมื่อวานนะครับ คนที่ไปเที่ยวเป็นไงบ้างดูดิ คนที่ไปเที่ยวนะครับแต่แถวชายทะเลอย่างเงี้ยก็ฝั่งอ่าวไทยนะครับ มีอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับไม่เยอะนะครับก็สบายๆคิดว่านะ ฮะ นี่วันอาทิตย์วันจันทร์แหละ วันจันทร์ก็จะมีแบบหน่อยๆนะครับเนี่ยนี่คือภาพของวันจันทร์นะครับ ก็อาจจะคล้ายๆเมื่อวานนะฮะ ภาพของวันจันทร์ 10ส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็คือจะ โล่งนะฮะโล่งๆมีเมฆครึ้มๆบ้างนะครับแต่จะไม่ค่อยหนักแต่ที่หนักๆก็คือแถวโซน ภาคใต้ตอนล่างนะครับวันที่14นะฮะดูมา2ครั้งก็จะเหมือนกันนะครับ บ้านเราก็จะโดนบ้างนะเนี่ยวันที่14นะครับ ยะลาใช่ไหม ทีนี้ปัตตานีอยู่ตรงนี้ใช่ไหม นะครับนี่คือจะแบบโดนหนักนะครับ เนี่ย แล้วมันจะหนักเรื่อยๆนะครับ14 15นะครับ ใน15ประมาณ ดู2ครั้งแล้วก็จะ ออกมาเหมือนกันนะครับ มีเฉียวแล้ว15เนี่ยดูเหมือนว่ามันจะแถวคือแถวนี้โดนนะฮะ เดี๋ยวดูว่าเป็นไงครับ บ้านผมเนี่ยมันบอกว่า17ใช่ไหมเมื่อวานนะครับที่ดูเมื่อวานคือ17เนี่ย16ก็จะ เกือบทั้งตอนล่างเลยนะครับเนี่ยเกือบทั้งหมดเลยนะครับ16 16 17นะครับมันเหมือนจะเร็วกว่าเมื่อวานแล้วนะเมื่อวานบอกว่า17หนักๆใช่ไหมก็อันนี้ก็คือตั้งแต่16น่าจะเห็นเลยนะครับ เนี่ยฝนตกเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยที่ว่าคิดว่า น่ากังวลนะครับแล้วก็17นะครับ17น่าจะหนักสุดแล้วนะครับหาดใหญ่ ยะลาพวกนี้นะครับก็เตรียมตัว ไว้หน่อยครับเผื่อว่าฝนมันจะตกนะครับ วันที่17นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีก็จะมีโดนนะฮะหนักๆนะครับเพราะมันเหมือนจะขึ้น มาข้างบนแล้วด้วยนะครับ ก็จะทรงๆนี้นะครับนี่คือดูล่วงหน้าไปหลายวันเนี่ยอาจจะผิดพลาดเยอะครับอันดูวันนี้ก็คือเท่าที่ดูก็คือมันบอกว่าโล่งนะครับตัวของ วินดี้นะฮะ วันที่11วันเสาร์ ครับดูโล่งๆมี อาจจะมีเมฆบ้างแต่ว่าตกก็ถ้าตกก็ตกบางๆนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรก็คือไม่หนักเท่าเมื่อวานนะครับ คราวนี้มาดูอีกเว็บหนึ่งนะครับเราดูกันหลายๆที่เวลาดูข้อมูลนะฮะ ฝึก ดูพยากรณ์นี้ก็คือเป็นการดูข้อมูลครับ โลกปัจจุบันเนี่ยก็คือ เรามาเน้นพวกข้อมูล Data กันนะครับ จะเห็นของจริงอะไรกันมากกว่านะฮะ ใช้ข้อมูลให้มากกว่าความรู้สึกนะครับ ความรู้สึกก็เป็นความรู้สึกดีๆมอบให้แก่กันอะไรเงี้ยก็จะดีนะครับ อันนี้คือที่บ้านผมนะครับที่ทุ่งใหญ่นะครับว่าเป็นไงบ้างวันนี้คือวันที่3วันที่11นะครับ ลมก็ ไม่แรงนะครับ3 เมตรต่อวินาทีแล้วก็ มีแดดนะครับเนี่ยมีแดดนะครับ ก็คือโอเคแล้วก็ฝนในนี้มันบอกว่าไม่มีตกเลยนะครับ ส่วนที่12มีเบาๆนะฮะเบาแบบนี้คือ แทบจะไม่ตก นะครับเอามาดูกราฟกันนะครับ ใช่ไหมวันที่11คือวันนี้นะครับเห็นไหมครับไม่มีฝนขึ้นมาเลยนะฮะ มีแดด จัดด้วยนะครับประมาณสัก16 นาฬิกา17 นาฬิกาช่วงนี้ ช่วงเช้าก็จะมีเมฆครึ้มๆนะฮะ วันนี้ก็คิดว่าอากาศคงจะดีมากกว่าเมื่อวานนะครับ มาดูของทุ่งสงกัน <laughs> เพราะทุ่งสงนี่ คนจะไปเลือกตั้งกันใช่ไหม นะครับ พวกครูก็ไปเลือกตั้งกันนะครับวันที่11ทุ่งสงก็ดูไม่ค่อยมีอะไรนะครับลมจะแรงกว่าที่ทุ่งใหญ่ นี่นะฮะ ก็เมฆครึมๆตอนเช้า11ก็ยังครึมๆไม่ร้อนมากนะครับพอช่วงบ่ายก็จะมีแดด คือแทบจะไม่ตกเลยนะครับตามที่มันบอกตรงนี้นะฮะ ดูที่เป็นกราฟกันนะครับเช็คความชัวร์อีกรอบเต๊ะๆไม่มีนะครับทุ่งสงนะครับ แทบจะไม่มีฝนเลยวันนี้แสดงว่าอากาศแถวนี้น่าจะดีกว่านะครับ ลองดูที่ฉวางดูดิฉวาง เพราะฉวางก็เขาแบ่งกันไปเลือกตั้งนะครับ ฉวางเขียนนี้เปล่า นี่เนี่ย ฉวางก็ ทรงเหมือนกันนะครับก็แสดงว่าวันนี้อากาศก็จะดีกว่า เมื่อวานนะครับ หมายถึงฝนไม่ค่อยมีนะครับ <laughs> มีความเอือดอะไรก็จะน้อยลงนะความเปียกอะไรก็จะน้อยลงนะครับ ใครจะตากผ้าก็คิดว่าน่าจะตากได้นะครับวันนี้ ช่วงนี้ก็น่าจะตากได้แล้วก็เตรียมตัวรับ ลมมรสุมนะครับ ถ้าแถวบ้านผมคือ17นะครับเนี่ย17นะครับอาจจะโดนนี่ นะครับแล้วก็วันจันทร์อาจจะมีแบบบางๆวันจันทร์วันอังคารมีแบบบางๆบ้างนะครับอันนี้ ที่ฉวางก็วันอังคารนะก็บอกนะครับ ที่หนักๆคือช่วง16 17นะครับ ดูอีกที่นึงนี้ยะลาครับเมื่อวานที่เราดูเมื่อวานยะลาว่าเป็นไงบ้างนะครับ ยะลาก็บอกว่าฝนตกนิดหน่อยวันนี้ ดูตามนี้ก่อนนะครับ แล้วก็วันที่13ครับก็จะเริ่มหนักขึ้นนะครับ13 14 15ครับไปยาวๆเลย16 17นี่ครับหนักเลยครับช่วงนี้14 15 16 17ตั้งแต่13 14 15 16 17นะครับแถว ภาคใต้ตอนล่างนะครับ ดูอีกทีปัตตานีมันใกล้ๆกันใช่ไหม ปัตตานีก็14 15 16 17นะครับก็ระมัดระวังนะครับ จะเอาเรื่องนะครับ ไอ้ชุดนี้น่าจะเอาเรื่องคล้ายๆกับตอนที่มันตกกันวันก่อนนะครับภาคใต้ตอนล่างนะครับ เป็นห่วงนะครับ พี่น้องเพื่อนๆพี่น้องเหมือนกันทั้งหมดนะครับ การเราได้ดูพวกข้อมูลอะไรพวกนี้ทำให้เราเนี่ย ได้วางแผนนะครับ ว่า วันนี้จะทำอะไรดีถ้ามันฝนตกนะครับนั้น ได้เตรียมตัว แต่สำหรับวันนี้เท่าที่ดูนะก็คือ ฝนไม่ค่อยตกนะครับแล้วก็อากาศก็น่าจะสบายนะครับแถวบ้านผมนะ อยากให้ดูที่ไหนบอกได้นะครับ ไม่ได้ดูอะไรเลยนะครับ <laughs> ไม่ได้ดูพวกไอ้หน้าจออะไรเลยนะครับอันนี้ก็ดูตามนี้ครับใครที่ตามมาดูย้อนหลังก็ตามมาดูได้นะครับถ้าฟังไม่ทันนะครับ โอเคนะครับขอบคุณเว็บที่ไว้ดูข้อมูลก็คือมี zoom.earth แล้วก็ windy.com แล้วก็ yr.no นะครับไป ท่านสามารถ ดูได้ด้วยตัวเองได้ด้วยนะครับ ลองดูนะฮะว่าถ้าเราฝึกได้ดูอย่างเงี้ยเราจะได้เห็นว่าเอ้ยเรื่องข้อมูลเนี่ย มันจำเป็นแล้วก็สำคัญมากๆในโลกปัจจุบันแล้วก็อนาคตหลังจากนี้นะครับ เรื่องความเชื่ออะไรบางอย่างเนี่ย มันบางทีมันพิสูจน์อะไรไม่ค่อยได้นะครับ ก็เป็นความเชื่อความสบายใจอย่างนี้ได้นะครับทำอะไรที่มันสร้างสรรค์นี้ได้ เราจะใช้พวกข้อมูลนะฮะหลักๆมาใช้ในการตัดสินใจในการใช้ชีวิตนะครับหลังจากนี้นะครับ ก็เป็นโลกของอนาคตรุ่นต่อไปนะครับ <laughs> เราได้ฝึกใช้ตั้งแต่ตอนนี้ก่อนครับเห็นไหมครับก็จะช่วยเราได้ หมอแอมพยากรณ์นี้ผมตั้งมาแบบตลกๆนะจริงๆก็คือว่าให้คนเห็นว่ามันคล้ายๆเหมือนหมอดูนะเงี้ยแต่จริงๆก็คือว่าเรามาดูเรื่อง ข้อมูลกันนะครับว่าแล้วก็ทำนายอย่าง มีหลักการนะครับ โอเควันนี้น่าจะบ้านผมนะครับก็คือน่าจะสบาย นะครับอากาศเย็นสบายเลือกตั้งอะไรก็น่าจะ โอเคนะครับก็คืออากาศโอเคนะครับ สวัสดีครับน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับวันนี้นะฮะข้อมูลนะครับ ใช้ชีวิตกันต่อครับสวัสดีครับ